สวัสดีครับผมทองแดงออนทัวร์ครับตอนนี้ผมอยู่บนรถไฟขบวน 445 นะครับผมซึ่งเป็นรถ ท้องถิ่น ชุมพรหาดใหญ่นะครับผมรถขบวนนี้จะเดินทางออกจาก จังหวัดชุมพรนะครับสถานีรถไฟชุมพร เวลา 6:15 น.นะครับ สถานีสุดท้ายปลายทางคือสถานีรถไฟ หาดใหญ่นะครับ นี่ครับผมเป็นเก้าอี้ไม้คลาสสิกสวยงามนะครับ อายุเก่าแก่มากแล้วนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็ จอดรอเวลาออกนะครับ ตอนนี้ขบวน 445 ออกช้ากว่าเวลาไปนิดนะครับผมเพราะ มีรถบรรทุกสินค้า เข้าสถานีนะครับ ก็รอสับหลีกแหละครับเนี่ยครับ รถบรรทุก ของ TPI นะครับผม ยาวมากนะครับ ยาวมากจริงๆครับ <laughs> ไหนๆดูแล้วก็ดูให้จบเลยครับยาวมากครับ จบไหมครับจบไหมจบนะฮะ <laughs> ยาวมากครับผม ไม่แน่ใจนะครับว่า ปริมาณแท้งเนี่ยเท่าไหร่นะฮะไม่ได้นับด้วยครับผม
ท่านโปรดทราบครับขณะนี้ทางสถานีชุมพรได้ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถท้องถิ่นที่ 445 ผสมผสานจากชุมพรสู่ปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ที่จอดเทียบเป็นชานชาลาทางที่ 2 ออกจากสถานีชุมพรครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมพรไปแล้วจะหยุดรถส่งผู้โดยสารที่สถานีแสงแดดทุ่งคาวิสัยเป็นสถานีต่อไปครับ สถานีชุมพรในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านหลายท่านครับ ที่ใช้รถไฟเป็นยานในการเดินทางขอต้องสวัสดีครับ เดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพท่านสวัสดีครับโชคดีครับสวัสดีครับ
สัญลักษณ์การปล่อยรถไฟท้องถิ่นขบวน 445 นะครับผม ตอนนี้กำลังเคลื่อนที่ออกจากสถานีรถไฟชุมพรนะฮะ พนักงานระฆังกำลังทำงานอยู่ครับ ชมภาพสวยๆงามๆตอนเช้าๆของรถไฟขบวน 445 นะครับผม ไม่ว่าฤดูไหนนะถ้าเป็นรถไฟขบวนสายใต้เนี่ย สองข้างทางจะเขียวขจีแล้วก็ สวยงามแบบนี้เสมอนะครับ ถึงแม้จะในฤดูแล้งจัดก็ตามนะครับ นี่ครับผม เก้าอี้ไม้คลาสสิกมากครับ ตอนนี้เวลา 7:11 น.นะครับผม รถไฟขบวน 445 นะฮะ ชุมพรหาดใหญ่นะครับผม ก็ ยังคงอยู่ในบริเวณจังหวัดชุมพรอยู่นะครับ ชุมพรเป็นเมืองที่มีปั๊มน้ำมันเยอะมากนะครับ สองข้างทางรถไฟเนี่ยเราจะเห็น พบเจอปั๊มน้ำมันเยอะนะครับ นี่คือบรรยากาศสองข้างทางรถไฟบนรถไฟขบวน 445 นะครับ หน้าต่างเปิดนะฮะทำให้ลมเข้าแรงนะครับผม ตอนนี้ขบวน 445 กำลังจอดอยู่ที่สถานีรถไฟปากตะโกนะครับผม
เดินไปข้างแกอยู่นี่เอาคนรู้ แก
เช้าๆนะครับ เวลา ตอนนี้ขบวน 445 นะครับผมกำลังจอดอยู่ที่สถานีรถไฟปากตะโก จังหวัดชุมพรนะครับ เวลา 7:16 น.นะครับผม บรรยากาศเช้าๆยังไม่ร้อนนะครับ เดินทางต่อครับผม ก็เป็นสถานีเล็กๆนะครับ สถานีบ้านดวดนะครับผมตอนนี้ยังอยู่ใน จังหวัดชุมพรอยู่นะครับ เวลา 8:10 น.นะครับผม เดินทางต่อครับผมจากสถานีรถไฟบ้านดวด มุ่งหน้าสู่สถานีสุดท้ายปลายทางที่หาดใหญ่ต่อไปครับ สองข้างทางถึงแม้ว่าจะเป็นฤดูแล้งนะครับผมแต่ภาคใต้ก็ยังคงเขียวขจีอยู่นะครับ มีไทยชนะให้สแกนด้วยนะครับ ตอนนี้จอดสนิทอยู่ที่สถานีรถไฟ ท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ จอดแบบนี้หลายนาทีแล้ว ก็ รอหลีกทางนะ ครับผม รถธรรมดาขบวน 445 นะครับ ชุมพรหาดใหญ่นะฮะ ก็รอหลีกทางอยู่ครับ หลังจากจอดรอหลีกทางอย่าง ยาวนาน กว่า1 ชั่วโมงนะครับผมรถไฟธรรมดาขบวน 445 ชุมพรหาดใหญ่ ก็เดินทางออกจากสถานีรถไฟ ท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับ ท่าชนะนะครับผมประตูสู่สุราษฎร์ธานี อากาศก็เริ่มร้อนแล้วนะครับเนี่ย ตอนนี้เวลา 10:15 น.นะครับผมรถไฟธรรมดาขบวน 445 กำลังจะเดินทางเข้าสู่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีแล้วครับผม ก็ดูเก้าอี้ไม้คลาสสิกเพลินๆสวยๆงามๆกันไปก่อนนะครับ ตอนนี้จอดอยู่ที่สถานีรถไฟ ชุมทางบ้านทุ่งโพนะครับผม ห่างจากสถานีสุราษฎร์ธานี 4 กิโลเมตรกับ 250 เมตรนะครับ นี่เป็นสถานีเล็กๆเก่าๆนะครับผม ตอนนี้รถไฟธรรมดาขบวน 445 นะครับผมกำลังเดินทางเข้าสู่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีนะครับ ขบวน 445 ชุมพรหาดใหญ่นะครับผม ทองแดงออนทัวร์จะลงที่สถานีแห่งนี้นะครับ สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีนะครับ ขบวน 445 จอดจากที่สถานีรถไฟสุราษฎร์แล้วก็ จะมุ่งหน้าสู่จุดหมายปลายทาง หาดใหญ่ต่อไปครับ ตอนนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับ สุราษฎร์ธานี ขบวน 445 ครับ